คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่สอง หมู่บ้านแปดหลุมศพ บทที่สอง part หก ฆาตกรรมเหยื่อรายที่สอง ในที่สุดผมมาหลับเอาตอนใกล้สว่าง ตื่นขึ้นพบว่ามีแสงไฟส่องเข้ามาจากช่องบานประตูกั้นฝน เมื่อมองดูนาฬิกาข้อมือที่วางไว้หัวนอน มันบอกเวลาประมาณสิบโมง ผมสะดุ้งตกใจตื่น ตอนอยู่เมืองใหญ่มีเสียงรอบข้างดังเอะอะ ไม่ว่าผมนอนดึกอย่างไร ก็ไม่เคยตื่นสายแบบนี้เลย ผมรู้สึกอายที่นอนตื่นสายขณะนี้ในคืนแรก ผมรีบลุกจากที่นอน พี่ฮารุโยะได้ยินเสียงผม เริ่มเปิดบานประตูกั้นฝน จึงเดินมาจากทางเรือนใหญ่ อรุณสวัสดิ์จ้ะ ไม่เป็นไร ปล่อยให้โอชิมะมาจัดการเถอะ อรุณสวัสดิ์ ผมนอนตื่นสายไปเลยครับ คงเหนื่อยนะสิ แถมพี่ยังเล่าเรื่องแปลกๆอีก ได้นอนพักสบายหรือเปล่า ครับ นอนไม่หลับละสิ ตาแดงเชียว พี่ไม่น่าเล่าเรื่องไร้สาระแบบนั้นให้ฟังเลย แต่ไม่ได้มาตรงประตูทางเข้าสินะ เมื่อคืนก่อนพี่ฮารุโยะจะเข้านอน บอกไว้ว่าคืนนี้จะไม่ลงกลอนประตูสู่ทางเดินยาว ถ้ามีเรื่องปกติให้วิ่งไปทางเรือนใหญ่ แม้เธอยังคงพูดด้วยท่าทีเชื่องช้า เป็นพิธีการเช่นเคย แต่น้ำเสียงแฝงความจริงใจ ผมรู้สึกยินดี เพราะหากดูจากเมื่อคืนแล้ว พี่มีท่าทีสนิทสนมกับผมมากยิ่งขึ้น จากนั้นพี่พาผมไปทางเรือนใหญ่ ผมได้กินอาหารเช้าโดยการดูแลของเธอ มานอนตื่นสายจึงต้องกินอยู่คนเดียว พวกคุณย่าล่ะครับ คุณย่าท่านแก่แล้ว เลยตื่นแต่เช้า เช้ามากๆ มารอเธอตื่น ขอโทษครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษไปเสียทุกเรื่องหรอก ที่นี่เป็นบ้านของเธอ ทำตัวให้สบายกว่านี้เถอะ แม้พวกเราเป็นคนบ้านนอก ดูแลเอาใจใส่ไม่เป็น แต่ทนอยู่บ้านนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ คำพูดนั้นซึมเข้าไปในหัวใจอันโดดเดี่ยวของผม ประหนึ่งน้ำซึมลงทราย ผมเงียบมองหน้าพี่ฮารุโยะ ผางก้มหัวลง พี่ฮารุโยะไม่รู้เป็นอะไร น้ำตาซึม เธอหลบสายตาลงต่ำ มองลงไปที่ข้าวทันที ระหว่างกำลังกินข้าวอยู่ ผมเฝ้ารอว่าเธอจะพูด ถึงเรื่องแผนที่ที่คุยกันเมื่อคืนหรือเปล่า แต่สุดท้ายพี่กลับไม่เอ่ยถึง ตัวผมเองก็นิ่งเงียบ ไม่เห็นต้องรีบร้อนอะไรนี่ เพราะแต่นี้ ผมยังต้องอยู่บ้านนี้ไปอีกนาน กินข้าวเสร็จ พี่ก็พูดอย่างลำบากใจว่า เออ คุณย่าท่านรออยู่ ตั้งใจว่าจะให้พบกับพี่ฮิซายะให้ได้ในเช้านี้ ครับ เรื่องนั้นเมื่อวานได้คุยกันไว้แล้ว ผมจึงเตรียมใจไว้ก่อน พี่กลับยิ่งทำท่าลำบากใจก่อนจะพูดขึ้นอีกว่า ตอนเจอพี่ฮิสยะระวังด้วยนะ พี่เขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอก แต่นอนป่วยอยู่นานทีเดียว เลยหงุดหงิด อีกอย่าง วันนี้น้องโซโตมุระชินทาโร่ก็มาด้วย ผมสะดุ้งตกใจขึ้นมา อืม ใช่ พวกเรานับเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่ไม่รู้ว่าทำไม ทั้งคุณย่ากับพี่ฮิสยะไม่ชอบเขา ปกติถ้าน้องชินทาโร่กลับมา พี่ฮิสยะจะอารมณ์เสียทุกที แต่วันนี้มีเรื่องเธอด้วย ก็เลยอุตส่าห์ส่งคนไปรับมาถึงนี่ น้องสาวเธอ โนริโกะ ก็มาด้วยนะ พวกคุณย่าคงอยากรีบป่าวประกาศให้รู้ว่า ผมกลับมาแล้ว ถ้านั่นมาจากความปรารถนาดีจริงใจกับผม ผมก็นึกขอบคุณมาก แต่ทว่าการกระทำนั้นคล้ายแฝงความต้องการเยาะเย้ยใครบางคนด้วย ผมจึงรู้สึกหนักใจ แขกมีเท่านี้หรือครับ เปล่า ยังมีคุณลุงคุโนะสุเนะด้วย คุณลุงคุโนะสุเนะเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณพ่อ เพราะฉะนั้น เป็นหมอใช่ไหมครับ อืม ใช่ รู้เยอะจังนะ รู้มาจากคุณมิยาโกะหรือ เปล่าครับ พ่อขาวัวที่ชื่อคิจิโซเล่าให้ฟังบนรถบัส อ๋อ คิจิโซ พี่ฮารุโยะเลิกคิ้วสูง โอชิมะบอกว่า เมื่อวานนี้พวกคนในหมู่บ้านแสดงท่าทางไม่สุภาพกับเธอ เธอมีโอกาส พี่จะกำชับพวกนั้นให้ระวัง ตัวเธอเองก็ต้องระวังด้วยนะ ทุกคนดื้อดึงกันไปอย่างนั้นเอง แต่ไม่ได้เป็นคนเลวหรอก ผมทราบดีครับ เหรอ ถ้างั้นไปกันเถอะ พี่ฮิสยะนอนอยู่ในห้องชั้นลอย ด้านหลังซึ่งค่อนข้างมืด ในสวนมีดอกอาจิไซขาวบาน พี่ฮารุโยะเปิดประตูเลื่อนห้องออก ทันใดนั้นผมก็ได้กลิ่นเหม็น บอกไม่ถูกจนต้องผงะเล็กน้อยยังลืมตัว ผมจำกลิ่นนี้ได้ เพราะสมัยก่อนเคยได้กินในห้องเพื่อนผมที่ตายไปด้วยอาการ เนื้อในปอดเน่า ว่ากันว่าวัณโรคเป็นโรคที่รักษาให้หายได้ง่าย ถ้าได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเนื้อในปอดเน่าก็หมดหวัง ผมไม่แปลกใจเลยที่คุณย่าบอกว่าพี่ฮิสยะอาจจะอยู่ได้ไม่เกินฤดูร้อนนี้ ผมพลันรู้สึกสลดใจกับความเจ็บปวดต่อชะตากรรมที่ถูกลิขิตไว้ ของพี่ชาย แต่พี่ฮิสยะแข็งแรงกว่าที่คิด ขนาดพี่ฮารุโยะเลื่อนประตูเปิด คนที่นอนอยู่ก็ยกศีรษะขึ้นมองผม ตอนสายตาปะทะกัน ตาของพี่ฮิสยะ ซึ่งแร่ชุ่มไปด้วยน้ำมัน แบบตาของผู้ป่วยกับสอง แปรบเป็นประกายไฟแวววาวอย่างรวดเร็ว แต่ผ่านไปชั่วครู่ พี่ชายก็ยิ้มอย่างมีเรศนัยออกมาในที่สุด และทิ้งศีรษะลงบนหมอนไปทางเช่นนั้น พี่ฮิสยะอายุมากกว่าผม สิบสาม ปี ดังนั้นปีนี้ควรจะอายุสัก สี่สิบเอ็ด แต่อาจเป็นเพราะไม่สบายจึงแรคล้ายคนอายุ ห้าสิบ ไปแล้วจริงๆ เขาผอมแห้งไปทั้งตัว ผิวหนังห่อหุ้มกระดูกน่าสงสาร ดูช่างไร้ชีวิตชีวา รูกระเดือกเกลือกกลิ้งไปมา ส่องเงามรณะ แต่สีหน้าของเขากลับฉายแววมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีแววแห่งความตั้งใจอันแรงกล้า ราวกับกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ทั้งที่เลิกหวังในชะตาชีวิตของตนเอง ว่าแต่รอยยิ้มแฝงด้วยเรศนัยเมื่อครู่ หมายความว่าอย่างไรกันนะ ขอโทษที่ให้รอค่ะ นี่น้องทัศยะ เชิญค่ะ ทัศยะ มานี่ ทุกคนรออยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คุณย่าโคอุเมะกับคุณย่าโคทาเคะ นั่งอยู่ตรงหัวนอนของพี่ฮิสยะ เหมือนทั้งสองตัวเช่นเดิม แต่หนึ่งในนั้นชี้ไปที่นั่งข้างตัว ผมไม่รู้เลยว่าคนเรียกเป็นคุณย่าโคอุเมะหรือคุณย่าโคทาเคะ ผมเดินเข้าไปนั่งตามที่ท่านบอก ก้มหัวไกลๆ ไม่จะจงใจทำความเคารพใครเป็นพิเศษ ฮิสยะ นี่ทัศยะน้องชายเจ้าไง ตัวใหญ่โตแข็งแรงใช่ไหม ทัศยะ นี่พี่ชาย ผมก้มหัวโดยไม่พูดอะไร พี่ฮิสยะจ้องด้วยสายตากลืนกิน แล้วเอ่ยด้วยเสียงคอกแคกมีเสมหะในคอว่า เป็นผู้ชายแข็งแรงจริงๆด้วย น่าแปลก สายเลือดทาจิมิ มีผู้ชายแข็งแรงขนาดนี้ได้ด้วย ฮ่าฮ่า เป็นเสียงหัวเราะ แฝงแววร้ายกาจ พี่ฮิสยะไอรุนแรง ขณะหัวเราะ ทั้งเสียงไอและกลิ่นน่าขยะแขยง ตลบอบอวนไปทั่วห้อง จนผมไม่สามารถทนเงยหน้าขึ้นได้ ในที่สุด อาการไอของพี่สงบลง พี่หันหน้าไปทักทายคนที่นั่งอีกด้านว่า น้องชิน เป็นอย่างไรบ้างล่ะ น้องชายแข็งแรงขนาดนี้กลับมา รู้สึกโล่งใจขึ้นไหม ฉันเองก็วางใจ นอนตายตาหลับได้ ว่ามีทายาทสืบสกุลดีอย่างนี้ คุณลุงสุเนะเล่าครับ ช่วยดีใจกับผมด้วยสิ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ฮิสยะทำท่าจะไออีก คุณย่าคนหนึ่งจึงรีบเอาถ้วยจ่อปากให้ดื่ม ลูกกระเดือกพี่เกลือกกลิ้ง ดื่มน้ำเอือกเอือก จนสุดท้ายส่ายศีรษะไปมาแล้วเอ่ย พอแล้ว ไม่เอาแล้ว คุณย่าเรื่องมากจัง พี่ฮิสยะปฏิเสธเสียงแข็ง แล้วหันมาทางผมอีก ทัศยะจะแนะนำให้รู้จักนะ คนที่นั่งอยู่มุมโน้นคือ คุณลุงสุเนะ เป็นหมอ พักหลังเห็นว่าในหมู่บ้านมีหมอเก่งกว่า แต่หากญาติกัน หรือเธอเองถ้าไม่สบาย อย่างน้อยให้คุณลุงท่านดูให้นะ คนนั่งข้างๆนั้นคือ น้องชินทาโร่ เป็นลูกพี่ลูกน้องเธอ กลับมาหมู่บ้านนี้โดยไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวมาเลย เธอเองต้องทำความรู้จักกันไว้ รู้ไหม เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตาม ต้องทำตัวให้ทุกคนรักไว้ ที่ต้องระวังไว้ก็คือ ต้องไม่ให้คนอื่นมาแย่งสมบัติของตระกูลทาชิมิไป พี่ฮิสยะเริ่มไอรุนแรงขึ้นมาอีก อาการทรมานของเขาทำให้ผมหายใจไม่ทั่วท้อง ขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนมีสิ่งดำมืด คล้ายหมึกดำของปลาหมึก แผ่ซ่านอยู่ในท้อง ผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด พี่ฮิสยะจึงแสดงความเครียดแค้นอาฆาตต่อคุณลุงซุเนะหรือพี่ชินทาโร่อย่างออกนอกหน้า ญาติพี่น้องท้องเดียวกัน ทำไมจึงต้องผูกใจเจ็บด้วย ตระกูลโบราณในบ้านนอกนี้ ช่างเข้าใจยากจริง จนผมรู้สึกทั้งประหลาดใจ น่าละอาย และสลดหดหู่ในเวลาเดียวกัน อาจเป็นเพราะตื่นเต้น อาการไอของพี่ฮิสยะจึงไม่หยุด ไอแล้วไออีก ไออยู่ตลอด ถึงขนาดกลัวว่าจะหมดลมไปทั้งที่ยังไออยู่ ระหว่างไอ มีเสียงเสมหะในคอดังเสียดแทงใจ ยิ่งไปกว่านั้น กลิ่นขยะแขยงเกินบรรยาย ก็ยิ่งแรงขึ้นตลบอบอวนไปทั่วบรรยากาศชื้น ของหน้าฝน แต่ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาประคองดูแลพี่เฮสยะเลยสักคน ฝาแฝดคุณยาโคอุเมะกับคุณยาโคทาเคะ ยังคงมองเฉยไปข้างหน้า ไม่มองไปทางพี่ฮิสยะเลย เป็นเพราะปรงกับชะตาชีวิตของพี่ฮิสยะแล้วกระมัง ช่างเย็นชากันเหลือเกิน พี่ฮารุโยะซึ่งนั่งอยู่ตรงท้ายสุดก้มหัว ไรสั่นเทาเล็กน้อย ผมหันไปมองดู เห็นตั้งแต่คอไปถึงใบหน้าด้านข้างของเธอ แดงเป็นไฟ อาการทรมานสาหัสของพี่ฮิสยะ คงยิ่งทำให้เธอไม่อาจเงยหน้าขึ้นได้กระมัง คุณลุงคุเนะซุเนะ ผมมารู้ทีหลังว่าชื่อจริงท่านคือ คุเนะซุเนมิ ท่านอายุประมาณหกสิบปี ผอมเห็นแต่หนังหุ้มกระดูก ตาเป็นประกาย ผมขาวสลับดำ ท่าทางเป็นคนแข็งแข็ง ท่านเฝ้ามองอาการไอของพี่ฮิสยะ อย่างไม่กระพริบตาอยู่แต่ไกลโดยตลอด ถ้าสายตานั้นสามารถฆ่าคนได้ พี่ฮิสยะคงตายด้วยความทรมาน ไปในพริบตาแล้ว รูปหน้าเรียวยาว จมูกโด่งของคุณลุงชวนให้ผมคิดว่าในวัยเด็ก ท่านคงหน้าตารอเหลา และยิ่งอายุมากขึ้น ก็ยิ่งน่าเกรงขามขึ้นไปอีก เวลานั้น ใบหน้าของคุณลุงซุเนะมีเพียงรอยยิ้มเยาะ อันบ่งบอกถึงความเครียดแค้น และสมน้ำหน้า พี่โซโตมุระชินทาโร่ ตอนแรกตั้งแต่ผมเข้ามาในห้องนี้ ผมระวังคนนี้มากสุด แต่ทำอย่างไร ผมก็เดาใจคนผู้นี้ไม่ได้เลย อายุเขาคงพอๆกับพี่ฮารุโยะ รูปร่างใหญ่ เจ้าเนื้อ ผิวขาว ผมตัดสั้นเกรียน เขาสวมเสื้อขนสัตว์ซอมซอ ดูแล้วรู้ทันทีว่าเพิ่งกลับมาจากทหาร แต่หนวดเครายาวเกะกะรกรุงรัง เป็นอย่างที่พี่มายาโกะเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่า ปล่อยจนตัวโทรม ดังที่บอกไว้เมื่อครู่ ผมเฝ้าสังเกตสีหน้า คนผู้นี้ตั้งแต่ตอนเข้ามาในห้อง ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากลองอ่านสีหน้านั้น แต่อ่านไม่ออกเลย ชายคนนี้กอดอกเงียบ ตาไม่ขยับสักนิด เขาเงียบเฉย และหันหน้าออกไปข้างนอกตลอดเวลา มองจากมุมหนึ่งอาจรู้สึกว่าเขาแกร่งไม่กลัวใคร แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่ง ผมกลับสงสัยว่าเขาอาจหมดอะไรตายอยากก็เป็นได้ ข้างๆ พี่ชินทาโร่มีโนริโกะเป็นน้องสาวนั่งอยู่ ผมมองหน้าเธอแวบแรก ก็ตัดสินว่าเธอเป็นหญิงน่าเกลียด มนุษย์เรามักผันแปรไปตามความสัมพันธ์ด้านผลประโยชน์ ถ้าเธอสวย ผมคงเห็นใจมาก และคงรู้สึกผิดในเรื่องบาปที่พ่อก่อไว้ แต่เธอไม่ค่อยสวยนัก ผมไม่เพียงไม่รู้สึกผิด แต่กลับโล่งอกด้วยซ้ำ โนริโกะมองทุกคนไปรอบๆ โดยใบหน้าว่างเปล่า จะว่าไร้เดียงสาก็อาจใช่ แต่สีหน้าว่างเปล่านั้น คงไม่ได้มาจากความไร้เดียงสาอย่างเดียวแน่ โนริโกะเป็นหญิงหน้าผากกว้าง แก้มตอบ เข้าใจแล้ว เป็นไปตามที่มิยาโกะพูดไว้เลย ว่าอย่างไรก็ดูไม่ออกว่าอายุห่างจากผมปีเดียว ไม่ได้หมายความว่าเธอดูเด็ก แต่เธอยังไม่เป็นสาวต่างหาก ถ้ามองร่างกายอันอ่อนแอของเธอเพียงแวบเดียวก็รู้ว่าเธอคงคลอดก่อนกำหนด เธอทำหน้าแปลกใจ มองหน้าทีละคนไปรอบๆ แล้วพลันสายตานั้นก็มาหยุดที่ผมก่อนนิ่งค้างไปในที่สุด โนริโกะไม่หลบตา ทว่ากลับจ้องมองผมด้วยสายตาว่างเปล่า เป็นการจ้องแบบไร้เดียงสาด้วยความแปลกใจเท่านั้น พี่ฮิสยะยังไม่หยุดไอง่ายๆ ระหว่างไอมีเสียงฟืดฟาด คล้ายเสียงเป่าขลุ่ยทิ่มแทงกระดูกอย่างเจ็บปวดยิ่งขึ้น กระนั้นก็ยังไม่มีใครเอ่ยอะไร บรรยากาศอันน่าอึดอัดทรมานแพร่กระจายปกคลุมไปทั่ว ทันใดนั้นพี่ฮิสยะก็โบกมือขึ้น บ้า บ้า ฉันทรมานขนาดนี้ แต่ไม่เห็นมีใครช่วยอะไรเลย บ้า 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 ขณะนั้นอาการไอของพี่ฮิสยะยิ่งรุนแรงขึ้นอีก มองไปเห็นเหงื่อเย็นเปียกชุ่มอยู่ตามบริเวณขมับ ยา ขอยา ยา ใครช่วยเอายา ฝาแฝดคุณย่าโคอุเมะกับคุณย่าโคทาเคะมองหน้ากันและพหกหัวเบาๆ หนึ่งในฝาแฝดนั้นเปิดกล่องเล็กๆตรงหัวนอน หยิบเอาห่อกระดาษยาที่พับเป็นซองอยู่ข้างในออกมาหนึ่งห่อ อีกคนเตรียมน้ำ เอา ฮิสยะ ยา ศีรษะพี่ฮิสยะบนหมอนยกขึ้นตามเสียงนั้น ปากหันไปทางถ้วยน้ำ ผมไม่รู้ว่าพี่คิดอย่างไรจึงหันมาทางผม ทัศยะ นี่เป็นยาของคุณลุงสุเนะ มาดูผล สิ ได้ผลชะงักเลย เวลานั้นพี่ฮิสยะคิดอะไรอยู่ หรือถึงได้พูดเช่นนั้นออกมา จนบัดนี้ผมก็ยังไม่รู้เจตนาแท้จริงของพี่ฮิสยะ อาจเป็นเพียงการประชดคุณลุงสุเนะกระมัง แต่ออกจะเป็นคำพูดที่ตรงเกินไป และมีความหมายสยดสยองด้วย พี่ฮิสยะดื่มยาจากคุณย่า แล้วฝังหน้าลงกับหมอนครู่หนึ่ง อาการไอหยุดไป อาจเป็นเพราะราจากเมื่อครู่ไหลบางๆ จึงกระเพื่อมอย่างแรง แต่ก็ค่อยๆสงบลง พลอยให้ผมรู้สึกโล่งใจขึ้น แต่ทันใดนั้น ร่างของพี่ฮิสยะกลับเกร็งกระตุกอย่างแรง หาหายใจ หายใจไม่ออก น้ำ พี่ฮิสยะคลานออกมาจากที่นอน มือทั้งสองกุมบริเวณคอ ความหวาดกลัวจากอาการนี้ยังเทียบไม่เท่ากับอาการไออย่างทรมานเมื่อครู่ ผมพลันนึกถึงตอนคุณตาสิ้นใจขึ้นมา ขนลุกไปทั่วร่าง อ่า คุณย่า พี่ พี่ฮิสยะ คุณย่าทั้งสองเองก็ดูจะตื่นตระหนกกับอาการทรมานไม่เหมือนทุกครั้งของพี่ฮิสยะ พวกท่านลนลานเอาน้ำให้ดื่มแต่พี่ฮิสยะดื่มไม่ได้แล้ว ได้ยินเพียงเสียงฟันกระทบปากถ้วยดังกึกกัก ฮิสยะนี่ ทำใจดีๆไว้น้ำเอ้าน้ำพี่ฮิสยะทำท่าปัดมือนั้นมือจิกลำคออยู่ครู่หนึ่งในที่สุดมีเลือดไหลออกมาจากปากเลอะปลอกหมอนสีขาว แล้วร่างของเขาก็ไม่ขยับเขยื้อนอีกเลย